พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคม พร้อมด้วยท่านรองผู้ราชการจังหวัดพิจิตรนะครับท่านบุญเหลือบารมี ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับแล้วก็มีการมอบธงสัญลักษณ์เจ้าภาพจัดแข่งขันให้กับคุณบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งจะส่งต่อเป็นเจ้าภาพในสนามที่ 4 นะครับท่านรองผู้ว่ากำแพงเพชรก็ขอบคุณสมาคมที่ให้เกียรติทางจังหวัด แล้วก็บอกว่าตอนนี้พร้อม 100% แล้วเตรียมงานกันมานานแล้วพร้อมจะต้อนรับนักปั่นทุกท่านที่จะเดินทางไปร่วมแข่งเดี๋ยวฟังเสียงท่านรองผู้ว่ากำแพงเพชรหน่อย
สนามการจัดการแข่งขันนะครับสนามถนนเราก็จัดบริเวณถนนหน้าศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งเป็นถนนที่สวยงามผ่านอำเภอพรานกระต่ายแล้วก็เลียบริมแม่น้ำปิงนะครับอันนี้ก็ถนนก็สวยงามนะครับส่วน เสือภูเขานะครับเราจัดที่ตำบลนาบัวคำซึ่งเป็นทิวทัศน์เหมือนเมืองเหนือเลยมีเนินเขามีภูเขามีต้นไม้สวยงามต่อสองเส้นทางนะครับในป่าชุมชนนะครับอันนี้ก็สวยงามแล้วก็น่าจะตื่นตาตื่นใจกับนักปั่นนะครับไปอย่างยิ่ง
ส่วนผลการแข่งขัน cross country รุ่นทั่วไปชาย 28.3 กิโลเมตรนะครับ เป็นการดวลกันหน้าเส้นเลยระหว่าง 2 นักปั่นทีมชาติ พลฉัตรนาคทองคำจากราชนาวีคาเซ่คัสตอมแฟคทอรี่กับภูลสิริสิริมงคลจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ และสุดท้ายเป็นพลฉัตรเข้าเส้นชัยคนแรก ตามด้วยภูลสิริเวลาเท่ากันเป๊ะเลย 1 ชั่วโมง 39 นาที 33 วินาที ที่ 3 เป็นนักปั่นจากกัมพูชาครับชัยฟองชาญ แล้วก็ในรุ่น cross country รุ่นทั่วไปหญิงคลาส A 23.6 กิโลเมตรนะครับ แชมป์เป็นของวรินทร์เพชรประพันธ์ครับ ทีมชาติไทยจากทีม Fisherman Friend อมอนไบนะฮะ ชมรมจักรยานนครศรีธรรมราช นี่ได้แชมป์มา 2 สนามติดแล้ว แล้วก็นำเดี่ยวเข้าเส้นชัยคนแรกเลย 1 ชั่วโมง 41 นาที 12 วินาที ตามด้วย10 เอกหญิงสุภักษรนันตนะจากสำนักงานปลัด